สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Honda City นะฮะปีประมาณ 2008 ถึง 2012 อยู่กันมืดเลยวันนี้ครับเพิ่งจะเสร็จนะครับ ช้าหน่อยครับสำหรับคันนี้เนื่องจากว่ามีฟิล์มเก่ามานะฮะลอกยากมากครับ โอเคนะฮะสำหรับคันนี้ติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic จาก Maxxma ครับ ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การตอบรับฟิล์ม Maxxma เป็นอย่างดีนะฮะฟิล์ม Nano Carbon Ceramic นะครับ เทคโนโลยีรุ่นใหม่นะฮะการผลิตเป็นนาโนให้ความละเอียดสูงนะครับไม่เป็นผื่นไม่เบลอนะครับคมชัดทุกทัศนวิสัยนะครับสำหรับคาร์บอนนะครับให้ความทึบแสง นะครับลดความร้อนด้วยเซรามิกฮะเทคโนโลยีรุ่นใหม่นะครับ นี่ครับ รถสีดำนะครับติดฟิล์มเซรามิก ดูแล้วแบบคมเข้มนะครับสวยงามมากๆครับ ฟิล์มตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของโลหะและประหลอดนะครับ ตัดปัญหาเรื่องการลดทอนสัญญาณของโทรศัพท์และ GPS ในรถนะครับ เราจะเห็นว่ารอบคันนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็น 80% นะครับสำหรับบานหน้านะครับเราใช้เป็น 60% นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะฮะว่าเวลาเรามองจากด้านในจะเป็นยังไงนะฮะแล้วเดี๋ยวมาค่อยมาดูเรื่องการลดความร้อนนะครับ จากเครื่องวัดกันเลยนะฮะนี่ฮะบานหน้า 60% นะฮะ เราจะเห็นความแตกต่างนะครับว่าตรงนี้นะฮะไม่ได้ติดฟิล์มนะฮะตรงนี้ติดฟิล์มจะมีความเข้มขึ้นมาฮะส่วนนี้ 80% นะฮะมองกลางวันนี่ชัดเจนมากๆครับ สำหรับกลางคืนจะดูเข้มนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็นอกมืดในสว่างครับ แสงส่องผ่านนะครับ จากเครื่องวัดแสงส่องผ่าน 4.7 นะฮะก็แสดงว่ามีความทึบแสงค่อนข้างสูงนะครับแต่ในเรื่องของ รังสี UV นะฮะการรังสี UV นะครับ ปกป้องการมะเร็งผิวหนังได้ถึง 100% นะครับในส่วนของการลดความร้อนรวมนะครับ IR รวมนั่นเองนะฮะ ทำได้ถึง 86.8 นะฮะก็ถือว่า 80% ขึ้นไปนี่สุดยอดนะครับสำหรับฟิล์มลดความร้อนรุ่นใหม่นะฮะ พี่น้องท่านใดนะครับที่ใช้รถอยู่นะฮะมีความต้องการที่จะติดตั้งฟิล์มกันความร้อนรุ่นใหม่ Nano Carbon Ceramic นะครับ เหมือนกับ Honda City คันนี้นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 นะครับสำหรับฟิล์มตัวนี้รับประกันยาวนานถึง 7 ปีเต็มเลยนะครับลอกพองเราเปลี่ยนให้ฟรีนะฮะ ตัวนี้ครับติดตั้งเสร็จแล้วของเราสามารถหมุนกระจกได้เลยนะครับหรือกดเลื่อนกระจกได้เลยนะฮะไม่ต้องรอนะครับสำหรับตัวนี้ รุ่นใหม่รับประกันยาวนานนะครับเทคโนโลยีรุ่นใหม่กาวแบบติดหนึบเลยนะครับ นี่ฮะ ด้านนอกนี่ ดำสนิทเลยนะฮะปกป้องทรัพย์สินภายในรถของเรานะฮะ เวลาเรามากัน ไม่กี่คนนะครับคนด้านนอกก็จะมองไม่เห็นว่าเรามากันเท่าไหร่นะฮะ ยิ่งเราวางทรัพย์สินมีค่าไว้ในตัวรถนะครับ ก็จะทำให้ บุคคลภายนอกไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ นี่ครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจทักกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามรับชมโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ